ก็ขอกราบสวัสดีคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราผมมาอยู่ที่แมปเอ่อแมปตีเตียงอะแหละ ผมชอบเรียกอย่างนั้น ผมไม่รู้ว่ามันชื่อแมปอะไร วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดตีเตียง ใช่โหมดตีเตียง เอ่อ กดมั่วๆแล้วกันไม่รู้ ลืมแล้วไม่ได้เล่นมาหนึ่งปีกว่าแล้ว รอ รอไป รอไปเข้าไปรุ่น แบบนี้มันโห แต่ละ เหมือนจะได้แล้วนะเนี่ย โอเคครับ งั้นตัดไปเลย โอ้ ไม่ต้องตัดเลยแหละ โอ้ โอเค ตัดไปก่อนนะครับ ไปแล้ว โอเค ก็ได้มาที่จุดเตรียมตัวแล้ว อืมเฮ้ยรู้สึกมีกำลังใจเล่นเพราะไปเจอคลิปบางคลิปมา ยัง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 ตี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 ทำบ้าเลยเนี่ย เพิ่มเสียงสักนิดนะครับ ไม่มีเสียงเลย โอเค ไปซื้อบล็อก เอ้ย นี่ไม่ใช่ นี่ อันนี้ ซื้อมาเยอะเลย ซื้อมาเยอะทำไมอ๋อผมสปีดรันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ประมาณนั้น เอาทุกด้าน เอา อืม ทุกด้าน นี่คืออะไร งง เฮ้ย มีการขุดแร่ด้วย มีการขุดแร่ด้วย ดีดีดี เฮ้ย นี่แย่งเฮ้ย อย่ามาแย่ง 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 แย่งทำไมเนี่ย ไม่ต้องแย่งด้วยอ่ะ อุ๊ย มันเล่นขุดไปหมดเลย เอ้ย แต่กูได้ เสร็จโจร ป้องกันแบบ ตึงๆ นับรองเลยว่าไม่มีใครขุด ขุดนี่ขุดนานแน่ เอ้ดูดูดูขุดนานแน่นี่ ขุดนานแน่บอกเลย <laughs> ขุดนานแน่ แต่เพื่อนจะขุดไปเอง ขุดขุดขุดไปเลย ขุดไปเลย นานๆ นี่นี่นี่ ขุดนาน เอ้ย มึงขุดนานๆเว้ย ทางนี้ก็ต้อง นี่ เอาให้หมดเลย อันนี้ซื้อมาเพื่อการเตรียม โอ้ หมดพอดี โอเค ซื้อของ อืม อันนี้แหละ มันวางได้สูงสุดสองอัน โอเค วางไว้ โอ้ มันอัปเกรดให้ ดีดีดี แต่แบบนี้ต้องไปเก็บเพชรมานั่นน่ะ ดีเลย ดีเลย เดี๋ยวกันเพื่อนให้เองเพื่อน เดี๋ยวกันฐานให้เอง ซื้อดาบไปก่อน ซื้อก่อนด้วย โอ้ เงินไม่พอ เชี่ย มีเกาะแล้ว มีเกาะแล้ว นี่มีเกาะแล้ว โอ้โห ที่ขุด โอ้โห มาลาดเพื่อนแบบละสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เอ้ย แบบนี้ ใช่ ใช่เลย มีทางเข้าแบบนี้ มีทางเข้าแบบนี้ ก็ดีนะสิ ไปแย่ง เอ่อลืมละ อะไรบ้างนะ ของเหล็กของเหล็ก ของเด็ดเว้ย เฮ้ย แล้วกูได้ของมาจากอะไรวะ ไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือกูได้ชุดก่อนเหล็กแล้ว กูของเหล็กแล้ว เฮ้ย กูอยู่ในฐานแล้วกูได้สิ เอ้ย เกือบ เกิน เกินปุยปุยอะ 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 อัปเกรด โอ้ อัพอะไรไม่ได้เลย เพื่อนไล่อัพหมดแล้ว กูได้ด้วย ได้ด้วย เกาะเพชร โอ้โห แอมเบอร์ ธนู ใช่ ธนู เพราะว่าเราจะป้องกันฐาน เราต้องใช้ธนู ใช่แล้ว เราจะต้องซื้อบล็อก บล็อก บล็อก ใช่ บล็อก อุ้ย เงิน มันนี่ มันนี่ โคตรมันนี่เลยวะ โคตรมันนี่มาก โคตรมันนี่เลยว่ะ แบบเนี้ยโคตรมันนี่เลย มันนี่มาก เพื่อนจัดการไปแล้วเหรอ โอ้ หรือว่าโดนจัดการ เหมือนว่าจะโดนจัดการนะ ขุด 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 เรียบร้อย ขุด ขุดเรียบร้อยไปเลย ไอ้น้อง ป้อมปราการไอ้น้อง เออ ป้อมปราการแตกคือจบเกมทันทีไอ้น้อง ไอ้น้อง ป้อมปราการแตกจบเกมไอ้น้อง เจมแน่นอนไอ้น้อง ไอ้น้องมีสะพานเว้ย มีสะพานด้วยไอ้น้อง สะพานเชื่อมต่อระหว่างประภาคารเว้ยน้อง เออไอ้น้อง ไอ้น้อง บางอย่างแค่เชื่อมต่อเว้ยไอ้น้อง จะมาก็ค่อยเจง เกรงใจป้อมปราการกับนักธนูหน่อยน้อง เกรงใจประภาคารหน่อยน้อง <laughs> ดูดิโคตรตึงอะ ตึง ใครว่าไม่ตึงเลย ตึงนะเนี่ย ตึงตึงตึง ตึงมากเลยเออ สร้างเป็นสะพานเลยเหมือนมีบล็อกเยอะเออมีบล็อกเยอะใช่ใช่ใช่ โอ้โห อยู่ดีๆก็ได้ของฟรี ฟรี ใช่ฟรี ศิลปะ โอ้ยศิลปะ ศิลปะที่ควรจะเอาไปบุกศัตรู แต่กูก็เอาไปทำแบบนี้เฉยเลย <laughs> ก็ดี <laughs> ก็ดีก็ดีโคตรดี genius สองร้อย ไอ คิว ต้องพิมพ์แล้ว เออ ต้องพิมพ์แล้ว สองร้อย ไอ คิว สองร้อย ไอ คิว สองร้อย ไอ คิว สองร้อยกูสองร้อย ไอ คิว อ่ะเออวัยรุ่นกูสองร้อย ไอ คิว วัยรุ่นมึงจะให้กูสร้างอีกเหรอ ได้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  ไม่มีปัญหาเพื่อน มึงจะสร้างให้สุดเลยก็ยังได้เพื่อนเออมึงจะสร้างให้สุดเลยก็ได้นะเพื่อน สร้างให้สุดเลยก็ได้นะเพื่อน มึงจะสร้างให้สุดเลยก็ได้ โคตรเปลืองบล็อกอะเปลืองมาก ใครมาเห็นก็ว่าเปลือง แต่กูไม่เปลืองไง ใครเห็นก็ว่าเปลือง แต่กูไม่เปลือง ไม่เปลือง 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 ทำงานศิลปะ ศิลปะ ศิลปะ ศิลปะเว้ย ศิลปะ ทำบ้าเลย ศิลปะ ศิลปะเว้ย ศิลปะ ไอ้น้อง ดูถูกเลยพี่รุ่นพี่ไปแล้ว ไอ้น้อง นี่มันต้องเจอศิลปะไอ้น้อง
เอาผู้หญิง
นี่ ไอ้น้อง ทำสะพานให้เลยเนี่ยไอ้น้อง สะพานตกไปแล้วตายแน่นอนไอ้น้อง
แต่นี่มันถ้าที่ดีมันกลัวที่ดี
เพชรมีเจ็ดร้อยเฮีย เอ้ย เหล็ก เหล็กมีเยอะไอ้น้อง เหล็กมีเยอะใช่ไหม นี่
แต่ว่ามือใหม่มือใหม่พี่มามือมา มือใหม่
ปัง <laughs> ไอ้น้อง ของเยอะไอ้น้อง ของเยอะแต่พีพีไม่เก่งไงน้อง ป้องกันเก่งอย่างเดียว
ที่เราไม่มาเลยไม่รวย ตัง
คืออะไรวะ สองร้อยไอคิว แม่งเอ้ย
ชาตินี้เลยก็ ชาตินี้เลย เออเอาหมัดตองไป
Here comes the money ไม่นะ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  Here comes the money ไม่นะไม่นะโคตรเยอะเลยมีห้าร้อยกว่าไม่นะมันนี่มันนี่โคตรมันนี่มันนี่ได้เงินได้เงิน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  obsidian เอาบล็อกหินดีกว่า นี่เปลืองเปลืองเปลือง ไม่เปลืองป้องกันฐานใครจะใครจะทุบได้
เรียกว่า เออ เรียกว่าใจได้พ่วงนะ พัก พัก
พักได้แน่น้อง
นี่นะถ้ารวม
เอ๊แบบนี้ยากที่จะทุบหน่อยน้อง
ขอโทษว่าเขาแอบอยู่กินคนเดียวว่าแดง
ไม่เหลือไอ้น้องไม่เหลือไม่เหลือ ไม่เหลือเลยไอ้น้อง ไม่เหลือไม่เหลือไอ้น้องไอ้น้อง
นี่นะ
โอเคน้อง ดูดิโอ้โหตึงเกินอ่ะไอ้น้อง คนมันตึง ก็คนมันตึง มันตึงเกินไปอะเออนี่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 วางวางโอเค เงินแบบมันนี่มันนี่ you stop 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 book. Here comes the money ไม่นะไม่นะไม่นะทุกคนมีเงินเยอะหมด <laughs> ไม่มีใครไม่มีเงิน มีเงินมีเหล็กเยอะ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 แบบเนี้ยซื้อแบบโคตรตึงเลยรีโนเวทใหม่เลยไอ้น้องรีโนเวทใหม่เลยไอ้น้อง ใครเห็นก็ว่านะ ใครว่าสีแดงแก ดูนี่ เกิน จากเป็นป้อมปราการนี่จะกลายเป็นฐานทัพแล้วเนี่ย ไอ้ เกินปุยมุ้ย ซ่อมแซมได้ตลอดเวลา เอ้ย ทำประตูทำสะพานให้ดีกว่า เออ ทำสะพานให้ พวกพ้องเราดีกว่า สะพานหลากสี สะพานหลากสีไอ้น้อง อุ้ย โคตรรวยอ่ะ คนมันรวยอ่ะ ไปทางปกติไม่ไปเว้ย ไอ้เหี้ย เกินไปพวกแม่งโหดสัตว์รัสเซีย โอ้โห อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย ข้างหลังตู ข้างหลังตูมีอะไรอยู่ข้างหลัง คนที่รวยที่สุดในเจ็ดกาแล็กซี่เหรอ รวยอะรวย ทำไม่ได้ ช่วยไม่ได้ อุ้ย มีศัตรูมาบุก มีศัตรูมาบุกไม่สนใจ เพราะว่า ดูก่อน มันหนาไหม หนาใช่ไหม แบบ แบบ แบบว่า โห โคตรโหดโคตรตึง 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 ไอ้น้อง ทำการใหญ่เลยไอ้น้อง นี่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 โอเค เรียบร้อยแล้วไอ้น้อง ได้เวลาทำการใหญ่ละ ดูดิ ยังไม่ได้บุกอะไรเลย นี่มาเล่นตีเตียงหรือว่ามาเล่นอะไรเนี่ย มาตีเตียง หรือว่าทำอะไรอ่ะครับน้อง มาทำเป็นวิศวกรครับมาเป็นวิศวกรครับ วิศวกรของทีมครับ วิศวกรครับวิศวกร ดูดิไอ้เหี้ย เฮ้ยเขาไม่ได้ใช้สะพานกันแล้ว เนี่ยเขาไม่ได้ใช้สะพานกันแล้ว วิศวกรชัดๆ ดูยังไงก็มาทำเป็นวิศวกร มาเล่นอะไรเนี่ยกูเนี่ย บล็อกเยอะซะเปล่า นี่กูได้ทำประโยชน์ไหมเนี่ยมาบุกทีนี่ถ้าไม่ได้การนี่เขาก็ทุบกัน ทุบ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 แบบตึงๆเลย ทุบไปตึงๆไอ้น้อง ไปกับอาณาจักรไอ้น้อง ไปมึงก็ยังไม่ใช้อยู่ดี พอดีว่าผมมีบล็อกเยอะครับนั้นๆ ชนะแบบโคตรตึงอ่ะ ไอ้น้องชนะแบบโคตรตึงๆอ่ะ ไอ้น้อง ชนะแบบโคตรตึงไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย กำลังสร้างสะพานอยู่พอดีเลยนะ เฮ้ยกำลังสร้างสะพาน โคตรตึงอ่ะตึงอ่ะตึงคมมันตึงอ่ะ ทีมเจะทีมตึงอ่ะ เออเจะทีมตึงอ่ะทีมตึง ทีมโคตรตึงเลยทีมโคตรตึงเลยทีมทีมแม่งตึงอ่ะทีมทีมแม่งตึงเกิน เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะทุกคน แต่ว่า ถ้าจะให้ผมต่อ อี พี สองแบบมาเล่นเป็นวิศวกรในแมปนี้อีกทีก็ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ เยอะๆเลย ขอเยอะๆเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว โอ้ย ข้างหลังนี่คือ มีปีกเหมือนตูเลย โอเค ไปละ